คุณยายน้ำครับ
จ้าขอบใจนะ
คุณยายคะ
อ่ะ
วันนี้คุณยายจะเล่านิทานเรื่องอะไรให้พวกเราฟังคะ
เออนั่น ยายจะเล่าเรื่องอะไรดีเนาะเดี๋ยวก่อนให้ยายคิดก่อนนะ อ๋อ รู้แล้ว วันนี้ยายจะเล่า สุภาษิตคำพังเพยที่ว่า
ฮะสุภาษิต
มันเป็นยังไงเหรอครับคุณยาย
มันเป็นยังไงใช่ไหมอยากรู้กันใช่ไหม อยากรู้กันหรือเปล่าคะ
อยากรู้ค่ะ
อยากรู้ใช่ไหมคะ สุภาษิตคำพังเพยคำนี้ที่ยายจะเล่าเนี่ยคือเรื่องนี้นะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น อยากฟังกันไหมคะ
อยากฟังค่ะ
โอ้อยากฟังกันนะอ่ะ ยายจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวนี้เลย
นั่นเล่นเล่นเล่นวิ่งเล่นวิ่งเล่นนะวิ่งเล่น วิ่งเล่นนะแม่ นี่เลย อะดืออะดือ อะดืออะดืออะดือ อะดือ
จับได้ จับได้
โอ้เจ็บ ไม่จีจับกินได้หมดเลย
อ้าวสตางค์เป็นอะไรอ่ะนั่งหน้าบอกบุญไม่รับเลย
เรากลุ้มใจอยู่
กุ้มใจเรื่องอะไรอ่ะ
แม่ให้เราประกอบใบโพธิ์
มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ ยากมาก ไม่รู้ว่าวันนี้จะทำเสร็จหรือเปล่า ตั้ง50อันแน่
นี่สตางค์เราจะบอกอะไรให้นะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
จริงอ่ะ
จริง
เราจะพยายามอย่างที่เธอว่า
เยี่ยม ลงมือทำเลย
เราทำเสร็จแล้ว
เห็นไหม เราบอกแล้วว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จก็อยู่ที่นั่น ไปเล่นกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวจ้าเด็กๆจะไปไหนกันจ้า
หนูจะไปเล่น
จะไปเล่น
เดี๋ยวสิสตังค์
พี่ ผมทำเสร็จแล้วฝากเก็บด้วยนะ
อ้าว
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่ เข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะเด็กๆว่าคำนี้มันเป็นยังไง เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจกันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆทุกคนฟังคุณยายนะคะ ถ้าหากว่าคุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูให้ทำอะไร แล้วเราทำไม่ได้ แล้วเราจะทำยังไง เราก็ต้องมีความพยายามใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จ
ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
อยู่ที่นั่นถูกแล้วตบมือค่ะเก่งมาก อะไรคะไพลินเป็นอะไรลูก ไพลิน วันนี้ไพลินอยากจะเล่นอะไรคะอยากเล่นไหม อยากไปเล่นไหมคะอยากก็เปล่า อยากไปเล่นไหมคะพูดก่อนอยากไหมคะ ทุกคนอยากไปเล่นอะไรไหมคะวันนี้
อยากค่ะ
คุณยายจะให้พี่วาพาไปเล่นอะไรดีเนาะเดี๋ยวให้ยายนึกก่อนนะคะ โอ้ยายนึกออกแล้วเดี๋ยวคุณยายจะให้พี่วาพาเด็กๆเนี่ยไปเล่นมอนซ่อนผ้า
หา หมอซ่อนผ้า
ใช่อยากเล่นกันไหมคะ
อยากค่ะ
วา วาเอ้ยไอ้วา
มาแล้วครับมาแล้วโอ้ยสวัสดีครับอ้าวทำไมคุณป้าตัวเล็กไปล่ะเนี่ย
ไม่ใช่มีคนอยู่ข้างหลัง
อุ้ย สวัสดีครับป้าแมว
แค่นี้ ล้น
เรียกมามีธุระอะไรครับผม
จะ
ไหว
ให้พาเด็กๆไปเล่นการละเล่นสมัยโบราณน่ะ
การละเล่น
มอญซ่อนผ้า
อ๋อเล่นมอนซ่อนผ้า
ใช่
ต้องถามเด็กๆก่อนครับเด็กๆอยากเล่นมอนซ่อนผ้าไหม
ไป
อยากค่ะ
อยากใช่ไหมถ้าอยากถ้าอย่างนั้นเราก็ไปกันเลยเย้ เดี๋ยว ลืมอะไรหรือเปล่า
ขอบคุณคุณยาย
ถูกต้องขอบคุณคุณยายเพราะฉะนั้นมา1 2 3ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวพวกเราไปเล่นมอนซ่อนผ้า
ไปเลยเย้
เอา ไป ไป ไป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 
มาซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปโน่นไปนี่ฉันจะไปก่อนเธอ มาซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปโน่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ มาซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปโน่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ
อาจจะตีไอ้ก้นเธออ้าวมอนซ่อนผ้าตุ๊กตา
ห้ามไปมองห้ามมองนะ
<laughs>